สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีครั้งนี้ เราทำบวดมันเลือด หรือที่เรียกว่ามันข้าวก่ำไปวัดกันนะคะ นี่คือต้นมันเลือด เมนูของวันนี้ค่ะ หัวมันเลือดหรือว่ามันข้าวก่ำค่ะ
เจริญสติทำสมาธิสั้นๆ ก็ เกิดบุญกุศลแล้วก็ แผ่บุญกุศล ให้แก่ เจ้ากรรมนายเวรผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือบุคคลที่เราต้องการ เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตใจไม่หวงแหนบุญ สิ่งต่างๆที่เราทำ ก็ทำให้เราผ่อนคลายรู้สึกสบายใจนะ ก็ให้เราตั้งใจทุกคน
อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับบวชมันเลือด หรือว่ามันข้าวก่ำมาวัดกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ